สวัสดีครับ เอฟ ซี เห็นที่ว่างๆเนี่ยความจริงแล้วผมว่ามันจะไม่ได้ข้าวมันจะไม่ขึ้นกลัวกล้ามันจะเน่าแต่มันก็ขึ้นนะครับเนี่ยมันก็ขึ้น ขึ้นเยอะขึ้นเยอะทีเดียวส่วนเน่าก็เน่าไปนะครับไอ้ส่วนที่น้ำเยอะๆตามรอยที่คนเดินลงไปนั่นน่ะมันก็จะไม่ขึ้นนะครับก็ขึ้น ขึ้นสม่ำเสมอนะครับขึ้นสม่ำเสมอ นะครับก็ดูไปดูไปนะครับดูไป นะครับก็สวยสวยครับสวย เป็นธรรมชาติที่สวยงาม ดูแล้ว ทำให้สบายตาสบายใจนะครับ ทำให้สบายตาสบายใจนะครับ โอ้งามมาก งามมาก เออ แล้วก็ ก็คนงานเขาไปบอกว่า อินทผลัมมันสุกแล้ว อ่ามันมันแก่แล้วหวานแล้วกินหวานแล้ว เออ มันยัง มันยัง ครับก็ดูลูกมันใหญ่นะครับมันใหญ่ มันใหญ่ อ๋อมันใหญ่นะครับบ่ใหญ่ทีเดียว โอ้นะครับใหญ่ทีเดียว นะครับแต่ว่า เออเราไม่ได้ เราไม่ได้ เราไม่ได้เอ่อตัดแต่งมันนะครับ โอ้มันกำลังมันกำลังถ้ามันเป็น มันเปลี่ยนสีแล้วล่ะมันเปลี่ยนสีแล้วล่ะนะครับมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนสีแล้วล่ะเอานี่เขาทำยังไงโอ้โห เออโอเคครับก็ดูสวยงาม แต่พวงเล็กนี่ยังไม่ได้ห่อเลย ไอ้ไอ้พวงใหญ่ๆมันจะยังไง นี่ก็ต้องห่อนะครับอันนี้ก็ต้องห่อ ผสมที่หลังนะครับที่ออกมาทีหลัง ก็ก็คงต้องห่อละ ก็คงต้องห่อละนะครับ ถ้าไม่ห่อมันก็ไม่ได้กิน นะครับเดี๋ยวพอฝนตกมาแตกหมดนะครับเพราะพวกเจ้าพวกนี้พอเวลาเขาถูกฝนน่ะ เขาถูกฝน เขาก็จะแตกนะครับเขาก็จะแตก อืม นะครับ ก็ดูข้าวกันนะครับเดี๋ยวพอ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ที่ผมบอกว่า อ่าอ่ากล้ามันคงเน่าไปหมดแล้ว <laughs> ที่จริงมันยังไม่เน่านะครับมันยังไม่เน่า แต่ว่ามันมันหยุดการเจริญเติบโตเพราะมันแช่น้ำไปนะครับ มันแช่น้ำไปแต่ว่า ก็ก็ทั้งสองที่น่ะมันก็งอกหมดนะฮะ ระหว่างระหว่างที่ น้ำแช่เนี่ยมันก็งอกหมด นะครับงอกสวยงามทีเดียวสวยงามทีเดียว นะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ก็ อืม งาม งามครับงาม สวย เนี่ย ต้นเนี้ยลูกมันเยอะจัดนะครับ ลูก อ่า มันได้ผลเยอะจัดดก คือคนงานเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมตัดเขาเสียดาย เขาไม่ยอมตัดทิ้ง ที่จริงต้องตัดทิ้ง ผมเห็นที่เมือง เมือง เมือง เมืองนอกเขา เขา เขามีอะไร อ่า เขามีปลูกต้นอะไรไม่รู้ ผมก็ลืม ลืมไป ลืมละ อ่า เขาตัดออกหมด ทั้งที่ลูกโตสวยทีเดียว พร้อมจะเก็บมาบริโภคได้ เขาก็ตัดนะครับ เขาก็ตัด อันนี้ยัง ยัง ยังไม่ ยังเขียวอยู่ อันนี้ยังเขียวอยู่ เอ่อ เมื่อเขาสุกเนี่ย เขาจะเป็นต้นเนี้ย เมื่อเขาสุกเขาแก่แล้วเนี่ย เขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ เขาจะเป็นสีเหลือง อ่า ต่อหลังจากนี้ไปเนี่ย เขาจะไม่ค่อยหล่นอีกแล้วนะ เขาจะเป็นสีเหลือง แต่ตอนเนี้ยเขายังเป็นสีเขียวอยู่ เนี่ย เนี่ย โอ้โห มัน มันเยอะจัด ไม่เป็นไร ไอเราจะมานั่งเก็บออกด้วยตัวเองมันก็ มันก็ มันก็รู้สึกนะครับ ใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็ ก็เอาพามาชมนะครับ พามาชม เอ่อ โอ้โห เห็นไหม ดอกตัวผู้นะครับ เอ่อ เขาคงไม่เก็บละนะครับ ดอกตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ ดอกตัวผู้ อ่า หมดละ ถูก ถูกฝน อ่า เขาคงไม่เก็บแล้วนะครับ เกสรตัวผู้ มันเป็นเพราะว่าสุขภาพเรา เอ่อ อาจจะไม่แข็งแรงพอนะครับ เออ เห็นไหมเราเนี่ย โอ้โห สวยครับ สวย สวย เออ เดี๋ยวจะไปดู <laughs> อ่า ก็ต้องน้ำมาเยอะก็ต้องเป่งทิ้งนะครับ เป่งทิ้ง โอ้ อันนี้ก็ติดครับ แต่ลูกไม่โต ต้นนี้ลูกไม่โตนะครับ โอ้ ออกช่อเดียว เดี๋ยวพาเดินไปดูรอบๆเท่านั้นนะครับ เอ่อ <laughs> นะครับ ดู ดูในแนวนี้จะจะดูว่า ข้าวจะเลออ่าข้าวจะโตสม่ำเสมอ แต่มีบางแห่งเท่านั้นน่ะที่ที่ไม่โตสม่ำเสมอบริเวณเนี้ย น้ำมันขัง มันก็เลยโตข้าวจะโตช้ากว่านะครับ ข้าวจะโตช้ากว่านะครับ ก็ก็สวยนะครับ โดยทำแปลงแรก นี่แปลงแรกมาดูแปลงที่สองที่หว่าน แปลงที่สองห่างกันประมาณสัก สองวันนะครับ ห่างกันประมาณสักสองวัน เออสองวันสามวันนะครับ ไอ้หญ้าเจ้าชู้เนี่ยทางภาคกลางเรียกว่าหญ้าเจ้าชู้ เดินไปจะติดขากางเกงเป็นพรวนนะครับ แต่ทางภาคอีสานเรียกอะไรผมไม่รู้ไม่ ไม่ได้ถาม เพราะถามไปก็ไม่ได้คำตอบที่ ที่ที่ถูกต้องที่ที่ ที่ <laughs> อ่าที่เราพอใจนะครับ เขาก็พูดเข้าไป นะครับ ก็เห็นไหมครับเนี่ย มันมันมันโตสม่ำเสมอกัน แต่ว่าในบางที่ที่มีน้ำขังเนี่ยมันก็จะ เป็นหย่อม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 นะครับ นี่เขาก็เป่งเขาก็เป่งน้ำออกนะครับ คือผมอยากให้เขาทำร่องตรงกลางไปเลย แล้วก็ น้ำก็พอน้ำนั่นมาก็ให้แหวะลงร่อง มันก็จะ เอ่อได้ ได้ข้าวที่สม่ำเสมอนะครับ โอ้โห เกสรตัวผู้แตกหมดแล้ว ทาร์ตเอ๋ย นี่แหละครับ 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 เกสรตัวผู้ เอ่อ แต่นี่ไม่ใช่ผึ้ง นี่ไม่ใช่ผึ้ง นะฮะ ไม่ใช่ผึ้ง พวกเนี้ย ถ้า ถ้าเราปล่อยเขาไว้นะครับ ถ้าเราปล่อยเขาไว้ เขาก็จะเอาเกสรไปไป ไป กลับไปทำน้ำหวานนะครับ กลับไปทำน้ำหวาน อ่ากลับไปทำน้ำหวานหรือไม่ เขาก็อาจจะไปตอมเกสรตัวเมียที่จะเกิดขึ้น แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ จะเป็นตัวที่ผสมเกสรได้ดีนะครับ โอ้ สวย สวย แปลกนี่สวยนะครับ คือพวกนี้จะมีเกสรทั้งหมด อ่า ดอกไม่ตูมนะครับ ดอกไม่ตูม แต่แตกหมดแล้วล่ะ อ่า แตกหมดแล้ว ตอนนี้ก็คง ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่าจะเก็บเกสรก็เก็บไม่ได้แล้ว เอ่อเพราะว่ามันมันฝนมันตกพอเกสรบานเออเกสรแตกเกสรบานเนี่ยมันก็เกิดฝนตกลงมา พอฝนตกลงมามันก็ มันก็ อ่าเกสรมันก็เปียกน้ำมันก็ ละลายน้ำไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้อะไร ก็ก็ เรียนให้ท่านทราบว่ามันเป็นเช่นนี้ นะครับเกสรเนี่ยถ้าเก็บไว้เนี่ย เราเราตัดเก็บไว้เนี่ยมันใช้ได้ค้างปีนะครับปีหน้าก็ใช้ได้ เก็บไว้ในที่แห้งนะครับในที่แห้ง ไม่ชื้นนะครับในที่แห้งไม่ชื้น นะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเกสรบานหมดแล้วเกสรบานหมดแล้ว เกสรบานหมดแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็บานหมด แมลงโอ้โห ท่าน ท่านดูที่ก้นมันนะครับก้นแมลงเนี่ยมันจะมีสีขาวขาวขาวเนี่ยคือเกสรนะครับเกสร นะฮะเกสร อันนี้มันเป็น <laughs> อ่าเกสรทั้งนั้นเลย ได้เกสรไปกินเพียบ อ่า เนี่ยแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว นะครับเกสรแตกหมดแล้ว ถ้าเอาไปเคาะก็ตัดไปเคาะก็ไม่ได้เท่าไหร่ นะครับ มาดูต้นนี้โอ้โห ผมก็เลยพามาดูเกสรตัวผู้ซะอย่างนั้น มาดูต้นนี้ นะครับต้นนี้ก็เกสรเยอะไอ้ ดอกดอกตัวผู้เยอะ ดอกตัวผู้เยอะเห็นไหมครับเยอะ แต่อย่างต้นนี้ เกสร ไม่มีเพราะดอกตัวผู้เนี่ยไม่บาน มีบานบ้างมีบานบ้างแต่ก็ ถ้าสมมติถ้าเราตัดมาเอามาเคาะเนี่ยมันจะไม่ได้เกสรนะครับมันจะไม่ได้เกสรใช่ไหมครับ เนี่ยดอกมัน ดอกมันแตกจริงแต่ดอกมันไม่บานไอ้เจ้าเจ้าผึ้งเจ้ามิ้มเนี่ย มันก็มาเกาะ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  แล้วก็พยายามที่จะ ดูดหาเกสร แต่ก็คง ไม่ได้เท่าไหร่ไม่เหมือนต้นโน้นนะครับ ไม่เหมือนต้นโน้น ทุกทางนะครับทุกด้าน ทุกด้านเกสรไม่บาน ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอ่านี่นี่นี่ นี่เกสร สองดอกนี้บานนะครับสองดอกนี้บาน นะครับบานเมื่อบานนี่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเกสร เจ้าผึ้งเนี่ยเจ้าผึ้งหรือเจ้ามิ้มเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียกมิ้ม มันก็จะ มันก็จะมาดูดเกสรนะครับแล้วก็เอาไป อ่า ทำในรังเป็นน้ำหวานนะครับเป็นน้ำหวาน นะครับก็วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ พาท่านมาดูข้าว พาท่านมาดูข้าว แต่ก็เลย ก็เลยผลพลอยได้ก็ได้ดูเกสรของอินทผลัมตัวผู้นะครับที่มันบานนะครับแต่เราเราไม่ได้เก็บไป เป็น เป็นอ่าไว้ผสม อ่ากับเกสรตัวเมียในปีถัดไป นะครับ ต้นนี้เกสรตัวผู้ต้นนี้ ต้นนี้ นะ อ่าก็ ก็ ก็ยังไม่บานนะครับก็ยัง ก็ยังไม่บานนะครับก็ยังไม่บาน อ่าที่บานแล้วก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้ ฝากช่องไว้ฝากช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin กับช่องชวลา แม่กระต้อยนะครับฝากไว้นะครับฝากไว้ จะได้ ได้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเกิดผมมีคลิปลงไปท่านก็จะรู้ว่าผมได้ลงแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เกินเวลาไปสามนาสองสามนาทีนะ